เลเวลเก้าสิบแล้วนะครับแต่ก็ยังผ่านเอ่อ Abyss ไม่ได้ดาวสักทีพี่ต้องนะครับผม
ครับพี่แฮมเลิกเล่นไปแล้วครับ
เสื้อพี่ต้องเห็นไหมครับว่าใคร
น้องนาฮิดะ
วันนี้สิ่งที่เราจะมาพบนั่นก็คือ
ไปมอน
ไม่ใช่ นั่นคือนี่นั่นเองนะครับผมเอ นี่
นี่คือ
คือ Ganyu นะครับผมหรือออกเสียงว่ากวนอูครับ เดี๋ยวถามว่าทำไม Ganyu กับกวนอูจะเขียนคล้ายกันอ่าพี่ต้องก็เลยเรียกว่ากวนอูซะเลยนะครับผมอ่า
อ่ะหมุนครับหมุน
มันมันมันกับน้องไอติมนะครับผมไม่ เขาบอกว่าให้เหยียบมาตรงนี้ figure
ครับ
Ganyu นั่นเองนะครับผมเอ๊และชื่อของเธอนะครับผมแปลว่าฝนหวานนะอ่าจบสวัสดีครับ
ผลหวาน เดี๋ยว มารีวิวก่อน
เป็นตัวละครจากเกม
Genshin Impact
ถูกต้องนะครับผมในบรรดาการรีวิว Genshin Impact ที่เราจะมีทั้งเกมซึ่งออกมา part เดียว <laughs> แล้วก็การ์ดต่อ
การ์ด
part เดียววันนี้นะครับผมได้เป็นอะไรที่แบบ figure ซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นของแท้นะครับผมเป็นของพี่พลอยนะครับผมอ่ามีความยิ้มอยู่เลยนะลูกรักคนที่
ครับ
คนที่สาม
คนที่สองคือ
น้องทะเล
อ่าของผมมีคนที่หนึ่ง
คุณหมิง
<laughs> แล้วคุณหนิงทำไมไม่มี
มันแพง
<laughs> ก็เลยเป็นนี่แทนมาที่ข้อมูลของตัวละครกวนอูนะครับไม่เรียกว่าเซียนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากวนอูเป็นลูกครึ่งเซียนซึ่งมีอายุเนี่ยมากกว่าแทบเรียกได้ว่าเป็นพันๆปีเลยก็มีอายุมาพร้อมกับเทพหินนะครับผมเล็กซ์มอรักทำสัญญากับเทพหินให้คอยดูแลเมืองหลี่เย่นะครับคู่กับมนุษย์ทั่วไปในหลี่เย่ในฐานะเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นเหมือนกับเลขานุการของกลุ่มเออเจ็ดดาราหลี่เย่นะซึ่งมีหัวหน้าคือใคร
คุณหนิง
ถูกต้องนะครับผมสัญญากับเทพสัญญาทำตามสัญญาได้ดีมากแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานมากหามรุ่งหามค่ำจนไม่ได้นอนอ่าเลยมีลักษณะนิสัยบุคลิกติดตัวก็คือสับประงกใช่ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานอะไรปุ๊บแอนิเมชันของน้องเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรปุ๊บน้องน้องจะมีสับประงกอ่าออกมาเป็น
ครับ ยืนเฉยๆยืนเฉย
character ที่น่ารัก
ๆครับ
ซึ่งคนพากย์ตัวละครนี้ก็คือคุณอุเอดะเลนะนะครับซึ่งพากย์ดาบอสูรคานาโอะนี่เป็น ดี พี เอส ธนูนะครับผมมีความสามารถในการชาร์จธนูพอยิงปุ๊บจะระเบิดในหมู่ผู้เล่นเนี่ยจะเรียกว่าธนู
ครับ
shotgun อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคุณกวนอูไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้จะเป็นบริษัทจีนจากประเทศจีนเลยเป็นบริษัท Apex Toy นะครับผมได้รับลิขสิทธิ์โดยตรงจากมิโฮโยะเลยนะครับกล่องสวยมากนะครับผมอ่ะรอบๆคือจะเป็นแบบว่ารูปแบบหน้าต่างใสแล้วก็มีชื่อคุณกวนอูนะครับผมสามด้านเลยอันนี้มีตาสัญลักษณ์ของน้ำแข็งมานะแล้วก็ข้างหลังภาพรายละเอียดมาเล็กน้อยนะครับผมที่พี่พลอยได้มาเนี่ยนอกจากเนี่ยแล้วจะบอกว่าสิ่งที่มันแถมมาอย่างนึงอ่ะแฟ้มนะครับผมอ่า
ครับ ครับผม
ซึ่งสวยมากสวยมากเนี่ยภาพ art หนึ่งสวยๆของน้องอะไรที่ทาง Official วาดมาด้วยสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับผมเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับอันนี้พอแกะมาเห็นเลยว่าเราจะเห็นลายและลักษณะลายจีนเนี่ยเออสวยนะสวยแต่กล่องอย่างนี้นะครับผมเรียกได้ว่าอย่าแกะมากนะฮะคือสมมติว่าใครแกะมาปุ๊บเนี่ยก็ก็แกะเลยเปิดไปเปิดมาด้วยความที่ว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ยไปนั่นกับมันเท่าไหร่เนี่ยโอกาสแตกโอกาสอะไรอ่ะมันเยอะถ้าเกิดในกรณีอยากเก็บกล่องนะครับผมเอาทีเดียวแล้วก็กล่องก็เก็บไปเลยตอนนี้นะฮะสิ่งที่หน้ากล้องไม่เห็นนะครับผมคือหลังกล้องเนี่ยเขาได้ทำสิ่งที่ คนที่มีโมเดลทุกคนต้องทำนะครับคือการส่องข้างใต้ <laughs> เห็นไหมต้องลามกอะไรมาเป็นผู้หญิงแล้วมาส่อง มันไม่ใช่ คนเล่นโมเดลคนสะสมโมเดลมันจะต้องส่องเพื่อดูรายละเอียด คือไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าส่องให้ดูกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค แต่พอดีมันเป็น figure ผู้หญิงไง พอไปส่องอย่างนั้นมันเลยดูลามกในใบคู่มือนะครับผม คือเขาจะมีสองด้านเลยก็คือด้านหนึ่งจะเป็นด้านภาษาจีน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือจะมีทั้งภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยก็คืออ่ะวางฐานในอ่าในแนวนอนนะก่อนที่จะทำการใส่ตัว figure นะครับผม มีการใส่ figure ลงไปในแกน ใส่มุกมุกน้ำแข็ง ซึ่งก็คือไอ้ท่าไม้ตายเนี่ยไปที่มือของคุณกวนอูแค่นั้นนะครับผม
อ๋ออันนี้
ภาพจะมีสี่ภาพแต่ภาพสุดท้ายก็คือว่าติดตั้งโดยสมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับผมเรามาดูที่ตัว figure กันเลยนะครับผมอ่านก่อนนะครับผม
เห็น
ก่อนนี่แล้วลักษณะน่าจะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นฟ้า หรือเป็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดใหม่
ไอ้ระเบิดอะไปมาเลย <laughs> มีเอฟเฟกต์ แต่ก็สวยดี อ่าด้านล่างมีก็คือบริษัท Apex Innovation นะครับผม อ่า ก็คือตัวบริษัททำ figure แล้วก็สัญลักษณ์ Genshin นะครับผม อ่าก็เป็นไลมิโฮโยอ่า made in China แน่นอน พี่ต้องจะขอจับอย่างนี้ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดใส่ฐานอะไรไปเนี่ย แล้วก็จับดูอะไรมันอาจจะแบบว่าหักมันต้องดูแหละเออ
เออมันก็ไม่มีอะไรมันก็คือถุงน่องไง
นี่แหละ นี่แหละคือความหมายของการที่พี่ต้องต้องดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตรงกล้องจะเห็นไหมนะครับผม มันเป็นลักษณะของสีที่ที่เรียกว่าสีแตกมากกว่า อย่างน้อยมันเป็นลายที่เป็นมุมที่ไม่มีใครเห็น ขอพี่ต้องลองดูสังเกต เท่าที่ดูโดยรวม สวยจริง ไม่มีตำหนิอะไรเป็นพิเศษ
ข้อเสียเลยนะตอนถือ fig อะไอ
อืม
ตัวรายละเอียดอะมันทำละเอียดมาก แล้วไอตัวพวกหางชุด
อ่า
หางผมมันแทงมือมัน
อ่า <laughs> คือตอนที่คุณแบบจับดูอะไรเล่นเมื่อกี้ใช่ไหมข้อเสียที่จะเกิดขึ้นเวลาแบบพวก fig ที่แบบมีอะไรเงี้ย อันนี้ผมให้เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสจะเกิดอะไรแบบเนี้ยหัก เวลาเคลื่อนย้ายจับไปจับมาอะไรเงี้ยก็
อืม
ระวังอย่าไปรุนแรงกับมันมาก แล้วก็อย่าให้ตก เพราะถ้าตกคือแน่นอนหักสีทองนะฮะไอ้ตามลายของกระโปรงเนี่ยอาจจะมีเป็นรอยเล็กน้อย
ใช่ หัก
อันนี้คือแบบว่าถ้าโคตรสังเกตอ่าแล้วถ้าสังเกตนะฮะอันนี้คือด้วยความที่ figure มันราคาแพงอะแหละมันมันต้องมีดี
ครับ
ผมเขาไฮไลท์ได้ดีมาก มีการไล่เฉดสีเขาจะไม่ได้แค่สีเดียวอ่าชัดเจนเลยก็คือเป็นสีฟ้า
ใช่
ฟ้าท้องฟ้าอะไรอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็มีการพ่นสีขาวเล็กน้อยเป็นไฮไลท์ แล้วก็วัสดุดีมาก เท่าที่พี่ต้องจับโอกาสที่จะขึ้นเหนียวอะไรอย่างเงี้ยน้อยเป็นลักษณะการที่เขาพ่นเคลือบให้กันเหนียวอะไรในอนาคตน้องกวนอู
อืมน้อง เออ
หุ่นดีโคตรเลยว่ะไม่ได้เซ็กซี่เกินไปแต่ไม่ขาด
ว้า
เท่าที่เคยเช็คอ่ะอยู่ประมาณ
เออ
สี่พัน ห้าพัน เอาถ้าว่ากันตามตรงมันก็แพงนะ แต่มันถือว่าเป็น rate ของสินค้าสมัยนี้เกิดราคาเนี้ยโอเค
เออ ถึงฮะเออ เออ
ซื้อไม่ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดแพงกว่านี้ไม่รู้แล้ว
เออ
โอเคฮะ เราก็มาถึงช่วงต่อไปเลย ซึ่งนั่นก็คือกับช่วงเทียบสเกลนั่นเองนะครับผมก็จะมีอ่านเรียกได้ว่าเป็น Figuarts Standard Kamen Rider ฮิบิกินะครับผมแล้วก็เป็นตัวชุดไทยคุก
ครับ อ๋
ใช่ฮะ Kamen Rider Drive นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในฐานะที่ว่าเป็น
ครับ
Fix Scale เหมือนกัน
ครับ
และค่อนข้างจะเป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับผม Line D Hero Kamen Rider Drive นั่นเองนะครับถ้าเทียบกับสองคนที่อยู่ด้านข้างเลยนะครับผมคือมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะสองตัวนี้เป็นหนึ่งต่อสิบสอง
อืม ครับ
โดยประมาณหนึ่งต่อสิบสองซึ่งจะไม่เท่าอยู่แล้วนี่หนึ่งต่อเจ็ดก็จะได้เห็นความสูงนะครับผมว่าอ่ะไอ้หนึ่งต่อสิบสองเนี่ยที่สูงประมาณสิบสี่ สิบห้าเซนเนี่ย
อืม
เทียบกับน้องกวนอูเนี่ยจะอยู่ที่แค่ประมาณเอวประมาณเอวได้ประมาณเอวได้อ่ะไม่ยืนบนฐานได้ยืนได้ยืนบนฐานก็อาจจะแบบว่าสูงขึ้นหน่อย
ครับ อืม
นะครับผมก็จะประมาณนี้แต่เมื่อเราไปเทียบกับ
ครับ
The Hero นะครับผม Kamen Rider Drive นี่จะเห็นเลยแบบว่าเข้ากันแต่ว่า Drive แบบยืนแหกขา <laughs> ยังเท่ากันเลยถ้ายืนตรงเนี่ยสูงกว่าแน่นอนเฉลี่ยจะสเกลหน้าประมาณเดียวกับกวนอูแหละไม่หนึ่งต่อแปดก็หนึ่งต่อเจ็ดคือเราต้องดูสัดส่วนด้วยว่าตัวละครหญิงหรือตัวละครชายจะบอกว่าเฮ้ยสัดส่วนแบบว่าเอ้ยเลือกถ้าหนึ่งต่อแปดหนึ่งต่อเจ็ดเหมือนกันมึงต้องเข้ากันแล้วมึงเทียบผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ไม่ใช่
อืม ใช่ มันไม่ได้เออ
อ่าต้องดูกันทีนี้เราก็มาดูความสูงของคุณกวนอูนะครับว่าอ่ะยี่สิบสามใช่ไหมอ่ะก็ประมาณยี่
จะงอยก็สามจุดห้ายี่
เกือบยี่สิบสี่อ่าโอเคก็ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เซนนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Apex Innovation Genshin Impact คุณกวนอูอ่าหนึ่งต่อเจ็ดนะครับผมจะว่าไปเมื่อกี้พี่ต้องลืมพูดเลยอะว่าใช่ลูกแก้วดวงจันทร์ของน้องเนี่ยเฮ้ยลายอะสวยนะอ่าเราก็
แต่ว่ามันเป็นเหมือน
หรือหรือที่เราเรียกกันว่าดิสโก้บอล
เออที่พูดเล่นจะเรียกว่า Disco Ball
ซึ่ง ซึ่งเรา เรานี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นแค่เราสองคนหรือเปล่า
ไม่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 เออหลายคนเรียกอาจจะไม่ทุกคนแต่ใช่แต่หลายคนจะเรียกว่า
หลายคนเรียกดิสโก้บอลใช่ไหม
Disco Ball นะครับผมตัวตากล้องอ่ะจะเห็นบ่อยใช่เพราะเขาเป็นผู้ใช้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าลูกพลังน้ำแข็งหมุนๆเออนี่เขาใส่เป็นแบบว่าลายพลังน้ำแข็งหมุนๆน่ะถือว่าให้รายละเอียดมาเยอะนะแล้วก็ไอตัวไอตัว Disco Ball ก็เป็นเรซินใสสีน้ำเงินนะครับผมสวยดีสวยดีอะไรที่เขาสามารถใส่รายละเอียดได้เขาใส่มาค่อนข้างหมดเลย
เขาก็ใส่
ใครที่ชอบการรีวิวครั้งนี้นะครับผมรีวิวนี้นะครับหรือใครที่ชอบกวนอูนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมกดไลค์ด้วยนะครับผมแชร์ไปตามกลุ่ม
ครับผม
Genshin นะครับผมฝากฝากแชร์ด้วยแล้วพี่ต้องก็จะแชร์เองด้วย แชร์ให้คนที่รัก
<laughs> ครับผม
Genshin นะครับผมรักคุณกวนอูนะครับตัดสินใจซื้อนะครับผมมาเผื่อเขามีความคิดอยากจะซื้อแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับและสำหรับใครที่ชอบการรีวิวครั้งนี้หรือครั้งก่อนๆของพวกเรามารีวิวนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกด
เออ ครับผม
subscribe ปุ่มข้างล่างนะครับผมปุ่มติดตามนะครับผมแล้วก็ข้างๆมีปุ่มกระดิ่งสำหรับแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ใช่ครับ กระดิ่ง คลิปต่อไป และอย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลของเราด้วยครับมี Facebook และ
มีอะไรบ้างฮะ
Instagram ครับผม พิมพ์ไปเลย
อ่า
mareview ภาษาอังกฤษ
ก็คลิปนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร
รอติดตามชมกันนะครับ
ครับผมครั้งนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต่อไปจะเป็น Genshin ไหมหรืออะไรเราก็ต้อง
รอดูกัน
รอดูนะครับผมอ๋อลืมบอกไปก็เออใครชอบคุณกวนอูยังไงหรือเล่นยังไงนะครับผมก็ฝากมาเออคุยกันด้านใต้ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนมอบน้องน้องอะไรนะใช่กิเลนเอาไป